นี่ปกติอะเวลาหนูถอยใช่ไหมหนูก็จะมองกระจกหลังกับสองข้างนี้ แต่วันนั้นอะอยากทำตามพี่อ้นไง
อ่า
นี่อบอุ่น
ท่าอบอุ่นเป็นไงท่าอบอุ่น
นี่ถ้าอบอุ่นก็คือเอามือไปช้อนอย่างนี้ปึ๊บปึ๊บ
ท่านี้นี่ถ้าแบบวัยรุ่น เก้าสิบ ขับนี่โคตรหล่อเลยนะบอกให้
คนหล่อ แต่นี่แต่นี่ไม่หล่อ
จริง ท่าท่าเนี้ย ท่าแบบ หน้าได้นะ
ปึ๊บอย่างนี้
ปุ๊บแล้วแล้วส้มก็ถอยใช่ไหม
ปึ๊บ ปุ๊บไอเราก็ไม่รู้ไงปึ๊บ
ปึ้ง
ปึ้งคนมันแรงคนมันแรงไปหน่อย
คนมันแรงเหรอ
คนมันแรงไม่ใช่รถ
ไม่ได้เกี่ยวกับคอสั้นใช่ป่ะ
ไม่ใช่
โอเค และนี่คือผลลัพธ์ที่ได้ครับ โบชี้หน่อยโบโบชี้หน่อยเว้ย นี่คือผลลัพธ์ที่ได้
คนมันแรง
คนมันแรงนะ
แรงมาก
คือท่าถอยท่าเมื่อกี้จะบอกว่าถ้าหล่อๆนะ ท่านี้หล่อมากนะเว้ย นี่คือผลลัพธ์ที่ได้